พามาชมนะคะความสวยงามของที่นี่ ผนังนะคะบริเวณคลองโอ่งอ่าง ทุกคนมีให้ชมทั้งสองฝั่งคลองเลยนะคะเดี๋ยวสู่จะ แพนกล้องนะคะให้ทุกคนได้ชมกัน นี่ค่ะ ร่มรื่นนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายนะคะแล้วก็เดินพักผ่อน พามาชมนะคะความสวยงามของที่นี่ ความสวยงามของศิลปะนะคะภาพวาดสีน้ำมันที่ตรงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งคลองหนึ่งนะคะทุกคน เราสามารถเดินชมได้ทั้งไปและกลับเลยค่ะ บางท่านก็ปั่นจักรยานบางท่านก็เดินนะคะ ตรงนี้ถ้ามาเช้าๆนะคะทุกคนบรรยากาศก็คือร่มรื่นมากๆร่มรื่นนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายนะคะแล้วก็เดินพักผ่อนเอกลักษณ์ของแขกนะคะมีชุดสาลีด้วย พาเพื่อนๆนะคะมาชมศิลปะภาพวาดสีน้ำมันที่คลองโอ่งอ่างขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปให้กำลังใจนะคะกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์เอกลักษณ์ของแขกนะคะมีชุดสาลีด้วย เชื้อชาตินะคะอยู่ที่บริเวณแห่งนี้ค่ะทุกคน ก็เดินเพลินๆดีนะคะทุกคน ผนังนะคะบริเวณคลองโอ่งอ่าง ทุกคนมีให้ชมทั้งสองฝั่งคลองเลยนะคะเดี๋ยวสู่จะ แพนกล้องนะคะให้ทุกคนได้ชมกัน คลองเลยนะคะทุกคนมีทั้งฝั่งทางนู้นด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งฝั่งนี้ ค่ะเพื่อนๆมาชมสีน้ำมันนะคะที่ตรงบริเวณผนังของอาคารบ้านเรือน ริมคลองนะคะที่คลองโอ่งอ่าง ก็จะมีให้ชมทั้งสองฝั่งผนังนะคะบริเวณคลองโอ่งอ่าง ทุกคนมีให้ชมทั้งสองฝั่งคลองเลยนะคะเดี๋ยวสู่จะ แพนกล้องนะคะให้ทุกคนได้ชมกัน ผนังนะคะบริเวณคลองโอ่งอ่าง ทุกคนมีให้ชมทั้งสองฝั่งคลองเลยนะคะเดี๋ยวสู่จะแพนกล้องนะคะให้ทุกคนได้ชมกัน ร่มรื่นนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายนะคะแล้วก็เดินพักผ่อน ก็จะประดับประดานะคะสวยงามภาพวาดอันนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เป็นภาพวาด สีน้ำมันนะคะที่มีความหลากหลาย ของ อันนี้ก็แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เอกองเลยนะคะทุกคนมีทั้งฝั่งทางนู้นด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งฝั่งนี้ พาเพื่อนๆมาชมพาเพื่อนๆนะคะมาชมศิลปะภาพวาดสีน้ำมันที่คลองโอ่งอ่างขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปให้กำลังใจนะคะกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้สุก็พาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างค่ะอันนี้ก็จะเป็นศิลปะภาพวาดสีพามาชมนะคะความสวยงามของที่นี่ เป็นภาพวาด สีน้ำมันนะคะที่มีความหลากหลาย ของ ร่มรื่นนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายนะคะแล้วก็เดินพักผ่อน ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะคะ ความสวยงามของศิลปะนะคะภาพวาดสีน้ำมันที่ตรง บางท่านก็ปั่นจักรยาน บางท่านก็เดินนะคะ ตรงนี้ถ้ามาเช้าๆนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็คือร่มรื่นมากๆคลองเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งฝั่งทางนู้นด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งฝั่งนี้ ค่ะเพื่อนๆมาชมมากๆเลยค่ะ ความสวยงามของศิลปะนะคะ ภาพวาดสีน้ำมันที่ตรงสีน้ำมันนะคะ ที่ตรงบริเวณผนังของอาคารบ้านเรือนริมคลองนะคะ ที่คลองโอ่งอ่าง ก็จะมีให้ชมทั้งสองฝั่ง นี่ค่ะ พามาชมนะคะ ความสวยงามของที่นี่ เอกลักษณ์ของแขกนะคะ มีชุดสาลีด้วย เป็นภาพวาด สีน้ำมันนะคะ ที่มีความหลากหลาย ของสีน้ำมันนะคะ ที่อยู่อีกฝั่งคลองหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสะพานพานุพันธ์นะคะ ทุกคน และนี่ก็คือคลองโอ่งอ่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศิลปะ ภาพวาด คลองเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งฝั่งทางนู้นด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งฝั่งนี้ ค่ะเพื่อนๆมาชม อันนี้ก็แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เอกช่วงเช้านะคะกับช่วงเย็น คลิปนี้สุก็ ความสวยงามของศิลปะนะคะ ภาพวาดสีน้ำมันที่ตรง เครื่องดนตรีนี่น่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ ก็เดินเพลินๆดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้สุก็พาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศิลปะภาพวาดสีพาเพื่อนๆนะคะ มาชมศิลปะภาพวาดสีน้ำมันที่คลองโอ่งอ่าง ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปให้กำลังใจนะคะ กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ เครื่องดนตรีนี่น่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ ความสวยงามของศิลปะนะคะ ภาพวาดสีน้ำมันที่ตรงคลองเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งฝั่งทางนู้นด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งฝั่งนี้ ค่ะเพื่อนๆมาชมผนังนะคะ บริเวณคลองโอ่งอ่าง ทุกคนมีให้ชมทั้งสองฝั่งคลองเลยนะคะ เดี๋ยวสู่จะ แพนกล้องนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกัน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสะพานพานุพันธ์นะคะ ทุกคน และนี่ก็คือคลองโอ่งอ่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศิลปะ ภาพวาดพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านก็ปั่นจักรยาน บางท่านก็เดินนะคะ ตรงนี้ถ้ามาเช้าๆนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็คือร่มรื่นมากๆ ภาพวาดอันนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน